สวัสดีครับ วันนี้มา แนะนำการ ถอดโบเวอร์แอร์รถ D-max นะครับ กรณีที่มอเตอร์พัดลมไม่หมุนหรือหมุนช้านะครับ หรือว่าเปิดเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 แล้วมีบางเบอร์ ไม่หมุนไม่ทำงานนะครับ มาดูวิธีการ กรณีที่เปิดเบอร์ 1 เบอร์ 2 บางเบอร์ไม่ทำงานนะครับ เบอร์ 3 เบอร์ 4 หรือว่าเบอร์ไหนไม่ทำงานนะครับ แสดงว่า ตัว resistance นะครับ resistance ก็คือตัวปรับความเร็วรอบของมอเตอร์ตัวนี้มันขาดนะครับ มันอยู่ตรงไหนมาดูครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถอดลิ้นชักเก็บของออกก่อนนะครับ เพื่อให้สะดวกในการทำงาน หรือถ้าไม่ถอดก็ไม่เป็นไรมุดเข้าไปใต้ ข้างล่างนี้เลยนะครับ ยกชั้นเก็บของออกมาเลยนะครับ เราก็จะเห็น โบเวอร์แอร์นะครับ โบเวอร์แอร์มันอยู่ ข้างล่างตรงนี้นะครับเรื่องครับ โบเวอร์แอร์นะครับ มันจะมีท่อลม ส่วนหนึ่งนะครับ มาเป่าที่ resistance ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัว resistance นะครับ ถ้าเกิดมันขาด ข้างใน ทำให้เปิดเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 หรือเบอร์ไหนๆ เบอร์อาจมีบางเบอร์ที่มันไม่หมุนไม่ทำงานนะครับ ก็แค่บีบตัวนี้แล้วก็ถอดสายไฟออก นะครับ ง่ายๆครับ มันจะมีที่ล็อกอยู่ นะครับถอดแล้วก็ซื้อไปเปลี่ยนใหม่ นะครับ resistance นะครับ ถ้ามีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 มีบางเบอร์ที่มัน ไม่ทำงานหรือมันขาด จากนั้นก็คลายสกรู น็อตตัวหนึ่งนะครับ เพื่อจะถอดตัวนี้ออกมา เพื่อตรวจเช็คว่า resistance เราขาดหรือไม่ นะครับ กรณีที่บางเบอร์มันไม่ทำงานนะครับ ใส่ก็เสียบไว้ตรงๆ กดเข้าไปเข้าล็อก ทีนี้การจะถอด โบเวอร์แอร์ก็ไม่ยากครับ บีบสาย นี่ครับ บีบสาย แล้วก็ปลด สายออกมานะครับ แล้วก็คลายน็อต บีบสายนะครับ ปลดสายออกมาเรียบร้อย จากนั้นจะมีน็อตอยู่3ตัว4ตัว3ตัวนะครับ1ตัว2ตัว3ตัวอยู่มุมนี้นะครับ ถอดออกมาแล้วก็ปลดสายลมตัวนี้ ลมตัวนี้มันจะไปเป่าที่ resistance นะครับ ตัวนี้จะมีความร้อนมากเวลาทำงานนะครับ ถ้าไม่มีลมไปเป่าด้วยเวลาลืมเสียบสายลมตัวนี้ ทำให้ resistance มันขาดได้นะครับ หรือใครอยากถอดตัวนี้ก็ได้นะครับน็อต4ตัว ถ้ามันเกะกะนะครับ จากนั้นเราก็ถอด3ตัวนะครับ ปลดสายถอดน็อต3ตัวเรียบร้อยก็ ชุด blower ก็จะออกมาแบบ ง่ายๆครับ แบบนี้ นี่คือ blower พัดลม ของ D-max นะครับ 2,500 อย่าลืมนะครับเวลาประกอบ ท่อลมตัวนี้สำคัญนะครับ ถ้าเราไม่ใส่หรือไม่ต่อ resistance ขาดง่ายนะครับ จากนั้นก็เอาไปถอดทำความสะอาดถอดใบพัด ถอดมอเตอร์ออกมาล้างนะครับ เมื่อได้ชุด blower ออกมาแบบนี้แล้วนะครับก็ให้ทำการถอดใบออกมา แล้วก็ถอด มอเตอร์ออกมาจากข้างในนะครับคลายน็อต ตัวหนึ่ง เสร็จแล้วก็ดึงมอเตอร์ออกมานะครับ เพื่อจะทำการล้าง ผงแปรงถ่านที่อยู่ข้างในนะครับ ถอดใบอาจจะ ยากนิดนึงก็ให้เอา น็อตใส่ไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อน เสร็จแล้วก็หาอะไรเคาะนะครับ คลายน็อตออกแล้วก็ขันน็อตเข้าไป จับ เบอร์ไว้นะครับ แล้วก็ค่อยคลาย น็อตออกตัว ใบพัด ก็จะหลุดออกมาครับ แบบนี้ เรียบร้อย จากนั้นก็เอา น็อตตัวนี้นะครับ ใส่ไว้ เพื่อจะเอาคีมดึงนะครับ อย่าลืมนะครับพวกชิ้นส่วนพวกนี้ อย่าให้หายนะครับ น็อตใส่ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ถอด ตูดมอเตอร์หนึ่งตัวนะครับเสร็จแล้วก็ น็อตที่ยึดมอเตอร์กับเสื้อมอเตอร์ไว้นะครับถอดออกมานะครับ ถอดมาเรียบร้อย เราก็ใช้คีมนะครับมาจับตรงนี้ อาจจะใช้สองเท้ายันไว้ ดึงเสื้อออกนะครับ ถ้ามือแข็งๆก็จับไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงเสื้อตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้จะดึงแบบ ให้เห็นเลยนะครับ ปกติใช้ สองเท้ายันไว้แล้วก็ใช้คีมดึงออกมานะครับ แต่นี้จะใช้เสาต้นเสานะครับดึงให้ดู คีม เข้ามาล็อก ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเอา ด้านหนึ่งใส่ต้นเสาไว้นะครับ อีกมือหนึ่ง ยันไว้ เราก็จะดึง มอเตอร์ออกมานะครับ นี่ครับ ดึงออกมาง่ายๆครับ ออกมาเรียบร้อยครับ ถ้าเราอยากจะดูแปรงถ่านว่าเหลือมากเหลือน้อยนะครับลดอายุการใช้งานมากๆเนี่ย เราก็ใช้ไขควงนะครับ มันจะมีที่ล็อกอยู่ ระวังสปริงกระเด็นหายนะครับ สปริง อย่างนี้ครับ แล้วเราก็ ใช้ ไขควง ค่อยๆดัน ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะดูว่าแปรงถ่าน เหลือมากน้อยแค่ไหน นี่ครับ แปรงถ่านยังเหลืออีกเยอะนะครับ ลดอายุการใช้งาน 10 ปี แต่ว่าความสกปรกที่มอเตอร์ ทำให้ กระแสไฟไม่ผ่านนะทำให้มอเตอร์ไม่หมุนหรือหมุนช้า นะครับ เราก็ทำความสะอาดอาจจะใช้เบนซิน หรือว่าแอลกอฮอล์อะไรก็ได้นะครับ อันนี้เขี่ยให้ดูอีกครั้งข้างหนึ่งนะครับ ระวังสปริงกระเด็นหายนะครับ นะครับ อันนี้ก็ เอาออกมาดู แปรงถ่าน เหลือมากน้อยแค่ไหน ล้างทำความสะอาดก็ใช้ได้ไปอีกนานครับ บางคนก็ วิ่งเข้าศูนย์เขาก็เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับมอเตอร์ตัวนี้ นะครับ ค่อยๆแงะค่อยๆ ดันออกมานะครับอย่าให้สายขาด แปรงถ่านยังเหลืออีกเยอะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เหลืออีกเยอะใช้ได้อีก 5-6 ปีก็ไม่หมดนะครับ ดู ข้างในสกปรกหรือไม่นะครับ หน้าสัมผัส ตรงนี้นะครับ ที่แปรงถ่านเขาสัมผัส สกปรกหรือไม่ วิธีง่ายๆครับไม่มีอะไร แอลกอฮอล์ล้างแผลก็ได้ครับ หรือว่าเบนซิน นะครับฉีดล้างเข้าไปแล้วก็เป่าให้แห้งนะครับ พวกแอลกอฮอล์พวกนี้มันจะแห้งเร็วนะครับ หรือว่า พวกสเปรย์ช้างน้อยครับเป็นสเปรย์แห้งเร็วนะครับ ถ้าขดลวดยังดีนะครับนี่ครับขดลวดยังดีไม่มีรอยไหม้มอเตอร์ก็ใช้งานได้อีกนานครับ จากนั้นก็ใช้ ที่เป่าลมเป่าให้แห้งหรือตากให้แห้งนะครับก่อนที่จะใช้งาน อย่าลืมว่าแอลกอฮอล์มันติดไฟนะครับ ต้องให้แห้งสนิทจริงๆ ก่อนที่จะนำไปใช้งานมันก็เกิดไฟลุกขึ้นมาเลย เวรกรรมเลยนะครับ แต่แล้วก็ดูหน้าสัมผัส ลายทองแดงตรงนี้นะครับ ก็อาจจะใช้ผ้าสกอตไบรท์ ไม่ใช่ที่ ไม้ปั่นโหนะครับ ถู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 ทำความสะอาดนะครับเวลาฉีดพวกสเปรย์ที่นำมาล้างนะครับสเปรย์อเนกประสงค์มันจะมีสารเคลือบทำให้ ไปเคลือบลายทองแดงตัวนี้นะครับทำให้กระแสไฟไม่ผ่านได้เพราะฉะนั้นต้อง ใช้ไม้ปั่นโหปั่น เช็ดให้สะอาดนะครับ หรือว่ากระดาษทรายแต้มๆนิดนึงครับเพื่อให้สเปรย์ที่มันมีสารเคลือบมันหลุดออกไปนะครับ ง่ายๆเลยนะครับนี่ฉีดเข้าไป ลายทองแดง ถ้าเป็นเบนซินก็ดีครับเบนซินมันจะแห้งเร็ว แต่สเปรย์อเนกประสงค์มันจะไม่แห้งเร็วนะครับ เสร็จแล้วก็เป่าให้แห้ง ประกอบ ไม่ยากครับ มอเตอร์พวกนี้ หรือว่าแปรงถ่านหมดนะครับ เขามีขายนะครับ ที่ราชดาก็มี ออนไลน์ก็มีนะครับ แต่ว่ามันจะยาวไป นี่ก็ซื้อมา10 ตัวนะครับ ดูนะครับ อันนี้ของใหม่ๆนะครับ ยาวกว่ากันเยอะเลย เมื่อยาวกว่ากันเนี่ย มันไม่สามารถที่จะลงไปในนี้หมดนะครับ ต้องขัดออก ไม่งั้นใส่สปริงไม่ได้นะครับ ถ้าเราลงไปปุ๊บ มันจะใส่สปริงไม่ได้นะครับ ขนาดมันจะพอดีนี่ครับ ใส่แล้วมันเต็มพอดีเลยนะครับ มันจะใส่สปริงไม่ได้ เมื่อใส่สปริงไม่ได้ก็ใส่ฝาปิดไม่ได้อีกนะครับ ถ้าใส่เต็มแบบนี้ซื้อมาใหม่ๆ เราต้องขัดออกนะครับ ขัดออกประมาณสัก ประมาณนี้นะครับ5 มิล 8 มิล เพราะว่า มันจะใส่สปริงไม่ได้ สปริงดูความ เมื่อเราบีบอัดลงเรียบร้อย สปริงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เราต้องตัดออก นี่ครับ มาเทียบกับสปริงนะครับ เราต้องตัดออกประมาณนี้นะครับ หาอะไรก็ได้ครับ มาขัด ขัดออกประมาณนี้นะครับ5 มิล 8 มิลก็ได้ครับ ค่อยเอามาต่อ แต่นี้อายุการใช้งาน ยังเหลืออีกเยอะนะครับ เช็ดให้แห้ง เป่าให้แห้ง เสร็จแล้วก็ ประกอบ ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ อย่าลืม เสร็จแล้วก็ใส่สปริงนะครับ จึงมีโบเวอร์เป่าลมนะครับ มีที่เป่าลมอยู่ แล้วก็ตัวล็อก เสร็จเรียบร้อยครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน อันนี้ยังไม่ได้เป่านะครับ ทำให้ดูก่อน เสร็จแล้วก็เอาสปริงใส่แล้วก็ล็อกนะครับ เสร็จแล้วก็สปริง วางลงไปนะครับ ใส่แปรงถ่านใส่สปริง ฝาปิดนะครับ กดล็อกลงไปตรงๆ เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นก็เป่าให้แห้งนะครับ เป่าให้แห้งสนิท ค่อยทดสอบมอเตอร์ ดูการทำงานนะครับ ต้องให้แห้งจริงๆนะครับถ้าไม่แห้งถ้าเป็นพวก แอลกอฮอล์มันจะติดไฟนะครับเพราะงั้นอันตราย ต้องแห้งจริงๆนะครับ จากนั้นก็นำมาประกอบ ก็ วิธีการประกอบนะครับ มันจะเห็นบากนะครับเห็นไหมมีบาก เราก็เอาส่วนที่เป็นบากตรงนี้นะครับของมอเตอร์ นี่นะครับ ให้มันตรงกัน เอาเข้าตรงๆนะครับ นี่ครับ ตรงที่มีบากกับตัวนี้ ตรงๆแล้วก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปตรงๆเลยนะครับ กดเข้าไป กดลงตรงๆครับ ทึบเสร็จ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยก็ถ้ามีแบตเตอรี่ก็ลองทดสอบดูนะครับ ทดสอบการหมุนดูว่าถ้ามันหมุนใช้งานได้ปกติก็ค่อยนำไปประกอบนะครับ นะครับ มันแรงนะครับ จับให้มั่น แต่แล้วก็ใส่ใบประกอบดูก่อนครับ ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ เอาตึงๆมือพอนะครับ เสร็จ จากนั้นก็ทดสอบอีกทีนึงครับ ทดสอบการหมุนจับให้มั่นนะครับ เพราะว่ามอเตอร์มันหมุนแรงมาก จับดีๆนะครับ แรงไหมครับ แรงมาก อย่าลืมนะครับจับดีๆ เพียงเท่านี้ครับ มอเตอร์เราที่เคยหมุนช้าไม่หมุน ก็ถอดมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็นำไปประกอบนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมขันน็อต ตูดมอเตอร์ไว้นะครับ มีน็อตตัวเดียว ป้องกันมอเตอร์ นะครับ แค่นั้นเองครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็นำไปประกอบ
อย่าลืมนะครับเมื่อเวลาประกอบเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมท่อนี้นะครับ ท่อลมตัวนี้นะครับที่มาจากตูดมอเตอร์ มันจะไปเป่า resistor นะครับ ถ้าเกิดเราลืมใส่หรือไม่ใส่ ทำให้ resistance ตัวนี้ครับ ขาดได้ ถ้าขาดก็แค่คลายน็อตตัวเดียวนะครับ ถอดปลั๊กออกถอด แล้วก็ถอด resistance ตัวนี้ออกมานะครับนำไปหาอะไรเปลี่ยน หรือว่า ลองดูว่าเราสามารถที่จะเชื่อมต่อได้หรือไม่นะครับที่มันขาดตรงไหนก็เอา หัวแรงสายไฟเชื่อมนะครับ เพื่อให้มันใช้งานได้แล้วก็ไปซื้อตัวละ200กว่าบาทเองครับถ้าเป็นของแท้400-500นะครับตัวนี้ ถอดปลั๊กออกแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมา ตัวนี้คือ เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4ตัวไหนไม่ทำงานก็ให้ดูตัวนี้นะครับ มันต่อกับสายลม ท่อลมตัวนี้นะครับอย่าลืมใส่ นี่ครับ อย่าลืมใส่เป็นอันขาดเวลาประกอบ แค่นั้นเองครับอะไรที่ทำได้ทำ
ประกอบเสร็จ เปิดเครื่องติดแอร์เปิดแอร์ดูครับเบอร์1ลมออกไหมครับออกนะครับ เบอร์2ลมออกนะครับ เบอร์3เบอร์4ก็ถือว่าปกตินะครับเป็นอันใช้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ